สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้นี่จ้ะ มาม่าเผ็ดเกาหลี มีลูกชิ้นแล้วก็มีไข่ไข่ทอดนำ มีแคบหมู ตอนใหญ่ๆนำสองตอน เผ็ดเผ็ดไปลองชิมเบิ่งแล้ว ผักลวกนำ นี่สามห่อได้จ้ะ ห่อมันบ่ใหญ่ ถ้ากินกับหมูสามชั้นต้มน้ำปลานะคือสิเข้ากัน บ่ได้ไปซื้อจ้ะบ่ได้ไปตลาด มื้อว่าสิไปซื้อหมูสามชั้นมาต้มซีอิ๊ว เผ็ด นี่เปรี้ยวใส่เครื่องแค่สองสองอันเลยจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ วันนี้เปรี้ยวก็ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีแซ่บแซ่บคันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวแม่เด้อจ้ะ